กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส. สานพลังภาคีจัดงานเดินวิ่ง Thai Health Day Run 2022 วิ่งสู่วิถีชีวิตใหม่ ซึ่งตรงกับวันครบรอบก่อตั้ง สสส. 21 ปี จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Ready to Move On ก้าวสู่การมีสุขภาพดีไปพร้อมกัน เป็นการสานพลังยกระดับการจัดงานวิ่ง ส่งเสริมให้นักวิ่งมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการการจัดงานที่ได้มาตรฐาน ปลอดภัย เพื่อฟื้นฟูการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอของคนไทยให้กลับมาอีกครั้ง ในวันที่ 29 มกราคม 2566 นี้ ที่สวนเบญจกิติกรุงเทพ พร้อมเปิดตัวนวัตกรรมแอปวิน ช่วยนักวิ่งฟิตร่างกายก่อนลงสนาม เคร่งครัดฝึกซ้อมใกล้บ้าน เน้นปลอดภัย รับกระแสวิ่งกลับมาอย่างคึกคัก
วันนี้เป็นวันเกิดสสสเลยนะครับ 8 พฤศจิกา วันที่เราครบ 21 ปี แล้วก็ ทุกวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยงานที่เราจัดประจำอันหนึ่งคืองานวิ่งครับ วิ่งเพื่อสุขภาพ Thai Health Day Run นะครับเพิ่งมาหยุด จาก โควิดนะครับเมื่อปีก่อนนะครับปีนี้ก็ กลับมาจัดใหม่แล้วก็จัดอาจจะช้าไปนิดหนึ่ง ตรงที่เดือนมกราคมนะครับ ก็เป็นงานที่สสเองถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับของงานสร้างเสริมสุขภาพโดยรวมเลยโดยการ ทำให้คนเรามีกิจกรรมทางกายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพันธกิจของการสร้างเสริมสุขภาพสำคัญนะครับเราได้ผลักดันให้เกิดการวิ่งสุขภาพแล้วก็มีการเติบโตของวงการนี้นะครับของนักวิ่งจำนวนมากทั่วประเทศต่อเนื่องมาโดยเฉพาะนักวิ่งหน้าใหม่นักวิ่งรุ่นใหม่นะครับเราหยุดชะงักไปเล็กน้อยในช่วงโควิดนะครับแต่ว่า ถึงตอนนี้เราก็คิดว่าเราตั้งธีมปีนี้ว่า ready to move on นะครับพร้อมจะไปต่อละนะครับ กิจกรรมวิ่งเริ่มกลับมาครับ งานนี้เราจัดร่วมกับสมาคมที่เป็นผู้จัดงานวิ่งต่างๆทั่วประเทศนะครับมาช่วยกันพัฒนาคุณภาพของการจัดวิ่งให้ดีขึ้นเรื่อยๆมีการพัฒนามาตรฐานจากระดับสากลเลยนะครับเอามาเป็นมาตรฐานในการจัดวิ่งซึ่งจะทำให้นักวิ่งปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็ในปีนี้ที่เราจัดที่สวนเบญจกิติเอง ก็เป็นสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของการสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อเอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกายที่สำคัญซึ่งเราจะสร้างให้ทั่วถึงนะฮะ ฉะนั้นการที่จะมีกิจกรรมทางกายที่ดีเนี่ยส่วนสำคัญส่วนหนึ่งคือการสร้างสิ่งแวดล้อมนะครับในสวนเบญจกิติที่มีสถานที่ที่ถูกจัด ไว้อย่างมากมายที่เอื้อต่อการที่เราจะมีสุขภาวะนะครับก็ถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานปีนี้นะครับ มีการจัดวิ่งในระยะ 2.5 5 แล้วก็ 10 กิโลเมตรนะครับเน้นการวิ่งเพื่อสุขภาพที่ปลอดภัยครับ
สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมงานนี้ได้นะครับใน เพจนะครับ Thai Health Day Run ที่สสเราจะประกาศหลังจากนี้นะครับ ก็เรามีโควต้าการรับสมัครนะครับจำนวน 1,500 คนนะครับ งานจะจัดวันที่ 29 มกราคม 2566 นะครับที่สวนเบญจกิตินะครับ ก็ จะเริ่มปล่อยตัวตอนตี 5นะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับให้เข้า มาร่วมกิจกรรมได้ทั้งสุขภาพได้ชมบรรยากาศของการจัดงานวิ่งนะครับ แล้วก็ได้ชมสวนเบญจกิติที่มีการปรับปรุงใหม่ครับ